สวัสดีครับ พบกับช่างวัยเก๋าชื่อกิจจิตอาสานะครับ ก็ผมอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับในเรื่องของ การดูแลรักษารถยนต์นะครับ ให้กับ ท่านที่ใช้รถยนต์อยู่ รถยนต์นะครับในปัจจุบันถือว่าเป็นปัจจัยที่ห้านะครับ เรื่องว่ามีความสำคัญนะครับกับชีวิตประจำวันของเราเหลือเกินนะครับ แล้วก็ทุกวงการทุกสายอาชีพก็ใช้รถยนต์นะครับ เป็นส่วนประกอบในการ ประกอบอาชีพของเราด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูในเรื่องของคำแนะนำในเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ การดูแลรถยนต์นะครับ ผมขออนุญาตแนะนำเรื่องเครื่องมือก่อนนะครับ เครื่องมือที่ พวกเรานะครับจะต้องรู้ เพราะว่าการใช้เครื่องมือนะครับ ในการบริการหรือการดูแลรถยนต์เป็นเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่มีความจำเป็นเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเรามี แค่ประสาทสัมผัสทั้งห้าแล้วเราสามารถที่จะดูแลรถยนต์ได้นะครับ ในเรื่องของตาดูหูฟังจมูกดมกลิ่นนะครับ หรือมือนะครับไปสัมผัสพวกนั้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตแนะนำเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะใช้ ดูแล ในเรื่องของรถยนต์หรือว่าเครื่องยนต์กลไกกันก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวันนี้ผมจะแนะนำ หลักๆใหญ่ๆก็คือสองประเภทสองประเภทนะครับ แล้วก็ในแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีแบบของเขานะครับ เพราะนั้น เดี๋ยวมารู้กันว่าแต่ละประเภทมีอะไรบ้างนะครับ ติดตามกันมาครับ ตอนนี้เรามาดูเครื่องมือที่ผมได้กล่าวไปเมื่อกี้นี้นะครับว่าแต่ละประเภทมีอะไรบ้าง ซึ่งความเป็นจริงเนี่ย เครื่องไม้เครื่องมือในการดูแลรักษารถยนต์หรือซ่อมรถยนต์เนี่ยมันมีจำนวนซึ่งค่อนข้างมากกว่านี้นะครับ แต่วันนี้จะมาแนะนำเพียงแค่สองประเภทก่อนนะครับ ก็คือในส่วนของประแจ ประแจก็คืออยู่ในส่วนของด้านซ้ายมือนะครับจำนวนสี่ชิ้นก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งสองขวาสองชิ้นนะครับ ก็เรียกว่าไขควงนะครับ ไขควง เดี๋ยวเรามาดูแต่ละประเภทกันว่าคุณสมบัติเขามีอย่างไรนะครับ ครับเรามาดูคุณสมบัติของเครื่องมือที่ผมได้กล่าว ถึงเมื่อกี้นี้นะครับ ประเภทแรกก่อนนะครับ เรื่องของประแจ ประแจที่ผมยกตัวอย่างให้ดูเมื่อกี้นี้สี่ตัวใช่ไหมครับสี่ตัว เพราะนั้นเรามาดูตัวแรกก่อนนะครับ ตัวแรก ตัวนี้เรียกประแจแหวนนะครับเหตุที่เรียกประแจแหวนเพราะว่าที่ด้านปลายของเขาที่ใช้ขันน็อตหรือโบนะครับมันมีเอ่อ มันมีรูนะครับรูที่เหมือนแหวนนะครับเอานิ้วใส่ได้นะครับนี่ครับแล้วก็ที่ตัวประแจเองจะมี เขาเรียกว่าขนาดขนาดที่บอก บอกนี่ครับเนี่ยหัวน็อตหรือโบนะครับหัวน็อตบอกเอาไว้นะครับที่เอาผมมาโชว์เนี่ยครับก็คือเป็นประแจขนาด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรมีหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับแล้วก็ มันมี สิบสองเหลี่ยมนะครับดูดูดูมุมเนี้ยในแหวนนะครับมันมีสิบสองมุมมีเหลี่ยมอยู่สิบสองเหลี่ยม นะครับเวลาเราจะไปซื้อนะครับเวลาเราจะไปซื้อบอกเคล็ดลับนิดนึงการซื้อมันมีทั้งสิบสองเหลี่ยมกับหกเหลี่ยมเราอย่าไปซื้อสิบสองเอ่อขออภัยอย่าไปซื้อหกเหลี่ยมนะครับเราต้องซื้อสิบสองเหลี่ยม เหตุที่ให้ซื้อสิบสองเหลี่ยมก็เพราะว่าเวลาเข้าไปขันประแจเนี่ยเข้าไปขันในในตรงที่คับแคบเนี่ยมันสามารถมีองศาที่สามารถที่จะเลื่อนได้หลายตำแหน่งแต่ถ้าใช้หกเหลี่ยมนะครับองศามันจะกว้างมากพอเวลาเรา ขันหรือคลาย พอยกประแจแต่ละครั้งเนี่ยมันต้อง เอ่อเคลื่อนตัวประแจไปค่อนข้างไกลเพราะนั้นถ้าเกิดอยู่ในที่แคบเนี่ยมันไม่สามารถทำได้นะครับเพราะนั้นขอให้ใช้ เอ่อเรียกว่าเวลาไปซื้อนะครับใช้เนี่ยก็คือขอให้ใช้ขนาด สิบสองเหลี่ยมแบบสิบสองเหลี่ยมนะครับ แล้วมาดูตัวที่สองกัน อ่ะอันนี้เป็นตัวที่สองผมยกตัวนี้มาดีกว่า ตัวที่สองอันนี้เขาเรียกว่าประแจปากตาย ประแจปากตายเนี่ยก็จะมีเรียกว่า ปาก อยู่สองข้างนะครับปากอยู่สองข้างซึ่งแต่ละข้างเนี่ยส่วนส่วนมากนะครับส่วนมากมักจะมีขนาดที่แตกต่างกันเห็นไหมครับมันก็จะมีอย่างด้านเนี้ย ด้านเนี้ยมันก็จะกว้างกว่าด้านนี้เห็นไหมครับชัดเจนเนาะเพราะนั้นเนี่ยด้านเนี้ยจะเป็นขนาดสิบสี่มิลส่วนด้านนี้จะขนาดสิบสองมิลเอาไว้ใช้ในหัวน็อตซึ่งมันละคนละขนาดกันแล้วในตัวประแจตัวนี้เองเนี่ยนะครับประแจปากตายเนี่ยสังเกตดูจากด้ามนะครับจากตัวมันเนี่ยพอตรงมาปั๊บเนี่ยปากมันจะไม่ตรงนะครับมันจะเฉียงลงมานะครับส่วนด้านนี้ก็จะเฉียงขึ้นนะครับเหตุที่มันเฉียงเพราะว่าเอาไว้ใช้เวลาขันในที่แคบๆเช่นเดียวกันแบบคล้ายๆกับสิบสองเหลี่ยมที่ผมบอกเมื่อกี้นี่ของประแจนะครับพอเวลาเราเสียบเข้าไปตรงหัวน็อตหรือโบ๊ทเนี่ยในในที่แคบเนี่ยพอจะขันปั๊บมันติดถูกไหมครับมันสามารถยกแล้วก็กลับทางซึ่งปลายเนี่ยมันก็จะ ชี้ไปอีกด้านหนึ่งค่อนข้างไกลทำให้ขัน หรือคลายในที่แคบๆได้นะครับ อีกประเภทหนึ่งสุดอีกอันหนึ่งนะครับยังไม่สุดท้ายยังมีอีกนี่ประแจ ที่มีแหวนปากตายรวมกันเขาเรียกว่า ประแจรวมนะครับประแจรวมคือประแจชนิดเนี้ย มันจะมีทั้งซ้ายและขวาเนี่ยประแจรวมทั้งแหวนและปากตายเนี่ยส่วนส่วนใหญ่เลยจะเป็นเบอร์เดียวกันทั้งหมดนะครับอเนกประสงค์แบบนี้บางทีมันสามารถที่เอาไปใช้ในตัวตัวเดียวนะครับแล้วก็สำหรับใช้ แรงที่ค่อนข้าง เรียกว่าต้องใช้แรงเยอะหรือไม่ก็ใช้ในน็อตที่เป็นตัวใหญ่ๆนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับตัวสุดท้ายในเรื่องของประแจนะครับก็คืออันนี้เขาเรียกว่าประแจเลื่อนนะครับประแจเลื่อนเนี่ยมันมันสามารถปรับขนาดของปากเนี่ย ให้กว้างหรือแคบได้เห็นไหมครับให้กว้างหรือแคบได้เพราะนั้นเนี่ยประแจเลื่อนเนี่ยสามารถเอาไปใช้ กับน็อตชนิดต่างๆได้ค่อนข้างมากแต่ข้อแนะนำของประแจเลื่อนเนี่ยก็ก็มีนะครับเอาไว้ใช้ในลักษณะที่ ค่าแรงขันไม่เยอะเท่าไหร่เพราะปากตัวเนี้ยมันสามารถเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไปเจอน็อตที่มัน ขันด้วยความเรียกว่าค่าแรงที่ว่าแน่นมากๆถ้าเราไปขันหรือคายบางที ปากมันจะไม่คงที่นะครับมันจะขยับถึงมันจะเป็นแบบนี้ก็จริงแต่มันจะขยับได้ นะครับมันอาจจะทำให้หลุด นะครับหลุดแล้ว อาจจะเป็นบ่อเกิดให้เกิดอุบัติเหตุได้เพราะนั้นเลือกใช้ดีๆส่วนใหญ่ตัวนี้มันจะเป็นประแจที่เป็นอเนกประสงค์ นะครับอเนกประสงค์ก็คือหมายความว่าไอ้ประแจน็อตที่เราใช้อยู่นะครับที่ประแจที่ใช้กับน็อตหรือว่าน็อตที่ใช้กับประแจเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเกลียวมิลนะครับแต่ก็จะมีบางอย่างที่มันเป็นเกลียวหุนนะครับเกลียวมิลกับเกลียวหุนนะมันแตกต่างกันมิลนะครับเป็นมาตรวัดเรียกว่าของเมตริกส่วนหุนนะครับเป็นการวัดแบบอังกฤษนะครับหุนเช่น การเปลี่ยนก๊อกน้ำประปาอ่ามันก็จะเป็นหุนเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันสามารถใช้ได้เพราะว่า ไอ้ตัวเนี้ยของประแจมิลที่ไปใส่ในก๊อกประปาเนี่ยมันไม่มีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ตัวนี้แทนนะครับ อีกอันนึง นะครับ ไขควงนะครับไขควง คน สมัยก่อนบางทีเขาเรียก ไขควง ตัวเนี้ย คู่เนี้ยว่าสักุไล นะครับจริงๆแล้วก็คือ ถ้าเรียกภาษาที่ถูกต้องเนี่ยมันก็คือไขควงนั่นแหละแต่ซากุไรเนี่ยเขาไปทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษเพราะว่าอังกฤษ ไอ้คำคำที่เรียก ไอ้เครื่องมือตัวเนี้ยไขควงเนี้ย ที่เขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็คือ screwdriver นะครับ screwdriver เพราะนั้นช่างสมัยก่อนนะครับที่เขาไม่ได้เรียนในเรื่องด้านช่างมาเนี่ยเขาเขาก็เรียกทับศัพท์นะครับเป็นสกุไลสกุไลแทนนะครับเพราะนั้น ไอ้ไขควงเนี่ยมันก็จะมี สอง สองแบบใหญ่ๆซึ่งปัจจุบันไม่ใช่แค่สองแบบนี้นะครับเดี๋ยวนี้มันมีมากมายกว่านี้ที่แนะนำก็คือเป็นอ่าอันนี้ไขควงแบนนะครับส่วนตัวนี้เป็นไขควงแฉก นะครับก็ แนะนำเรื่องเครื่องมือกันคร่าวๆก่อนนะครับวันนี้แล้วยังไงเดี๋ยวผมจะ พาท่านไปรู้จักวิธีการใช้ประแจไขควงที่ถูกต้องก่อนแล้วหลังจากนั้นเราค่อยไปดูในรายละเอียดอย่างอื่นกันนะครับวันนี้ผมขออนุญาต จบในเรื่องของการ แนะนำในเรื่องของการใช้เครื่องมือก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe นะครับ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะ ทราบ ใน ไลฟ์ต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ